ดึกแล้วถามจะนอนได้แล้ว ดูหัวล้านน่ะไม่นอนหรอก
อืม วันนี้เราจะมาประกอบเก้าอี้กันนะครับผม อันนี้ก็คือเก้าอี้ที่เราสั่งออนไลน์มา อันนี้ก็จะเป็นล้อ มีแกน อันนี้ก็คือเบาะ แล้วก็มีที่พิงหลัง อันนี้อยู่อันนี้ มาแบบอะไรก็ไม่รู้เลย แล้วก็พร้อมอีเหมียวตัวดำนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยดีกว่า เริ่มจากการใส่ล้อ นี่ เดี๋ยวเราจะใส่ล้อให้หมดทุกอัน เขาก็จะแถมตัวนี้มาให้ด้วยนะ ให้เราขันล้อ ไขแค่พอตึงจบ โอเค ตอนนี้เราก็ใส่เก้าอี้ครบหมดแล้วนะครับ มันก็ติดตั้งง่ายเลย ขันน็อตตรงนี้ เห็นไหมมันจะมีน็อตอยู่ ก็ติดตั้งเก้าอี้แล้ว ก็เดี๋ยวเราจะมาใส่แกนกันต่อเลย อันนี้ก็คือแกนมัน อาจจะต้องล็อกก่อน <coughs> อืม เดี๋ยวเราเอาน็อตที่มีกับเบาะอันนี้มานะครับผม เอาออกมาก่อน เอาออกง่ายมาก แค่เอามือหมุนก็ใช้ได้ละ เพื่อที่เราจะมาเข้ากับตัวนี้นะครับ โอเค เอาออกหมดแล้ว ทีนี้เราก็เอาเบาะมาวางตรงนี้เลย เราก็จะได้ตัวพิง นี่นะ พิงมาเลย แล้วเราก็พลิก พลิกด้าน โดยการเอาอันนี้มาให้ตรงเข้ากับตำแหน่งน็อตนะ อันนี้ก็คือที่พิงหลังนะครับผม นี่มันจะมีช่องน็อตอยู่ตรงนี้ เห็นไหม เราก็เอามาพิงตรงนี้ได้ มันจะมีรูเล็กๆอยู่ตรงนี้นะ ถ้าดูดีๆอ่ะ มันจะมีแบบที่เขาเจาะๆไว้อ่ะ แล้วก็ในถุงมีให้สองตัว ผมลองหยิบเอามา อ่ะ ให้ดูเลยว่ามันใส่อย่างนี้ เห็นปะได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก็มันจะมีน็อตตัวขัน แล้วก็ไขควงตรงนี้นะครับ ไขน็อตให้แน่นเหมือนอันนี้ ภาพมันเบลอหน่อยขออภัยนะ นี่ไขให้มันแน่น ตอนนี้เราก็จะได้เบาะนั่งแล้วนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ตัวขาก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันต่อ จริงๆเบาะอันนี้ใส่ง่ายมากเลย แค่นี้เอง แล้วก็ขันน็อตตรงนี้สี่ตัว โอเค อันนี้จะเป็นฐานที่รองอย่างนี้นะ ใส่ ใส่อันนี้ เราก็จะต้องเอามาวาง เราจะปรับองศาแบบไหนก็ได้นะ ทีนี้ผมจะให้มันพลิกด้านข้าง ด้านซ้ายด้านขวาได้ แล้วแต่เราจะชอบ การปรับระดับของโต๊ะ โอเค เดี๋ยวเราก็ขันน็อตตรงนี้เข้ากับเก้าอี้ ตอนนี้เราก็ไขหมดละ สี่ตัว เราก็จะได้รูปร่างเก้าอี้มาประมาณนี้นะครับผม อ่ะ ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายเราก็มาประกอบเก้าอี้กับเข้ากับตัวนี้นะ ง่ายมากเลย แค่เอามันสวม แค่นี้เอง เราก็จะได้เก้าอี้มานั่งแล้ว โอเค ทีนี้เราก็จะได้เก้าอี้มานั่งแล้วนะครับ มันก็ตัวประมาณนี้นะครับ ถามว่าตัวใหญ่ไหมก็พอนั่งได้ นั่งไม่ค่อยเต็มตูดเท่าไหร่ แต่แต่ก็โอเค ชิวๆดี ราคาก็ไม่แพงมาก ซื้อมาตก สี่ร้อย กว่าบาทรวมค่าส่งแล้ว ถ้าอันนี้มันใช้ มาดูว่ามันใช้ได้ไหม มันดูเหมือนกิ๊กก๊อกมากเลย แต่ว่าดี โอ้โห เป็นไง มันเด้งขึ้นด้วย มาเดี๋ยวเราหาคนมารีวิวนั่งให้ดู ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือการนั่ง ลุกก่อนดิ ให้เขาเห็นตัวเก้าอี้ เดี๋ยวเขาจะหาว่ามันเก้าอี้ไม่มีอยู่จริง โอเค นั่ง เร็ว เครื่องทรมาน โอเค ลองหมุนดิ หมุนรอบ โอเค พิงหลัง มีที่คันโยกอะโยก โยก แล้วก็ให้เก้าอี้มันดันขึ้น มีคันโยกอยู่ข้างใต้อะ อ่ะ ยกขึ้น อ่า ยก ลง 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 ไม่ ไม่ ลง โอ้โห มันลงสโลว์มาก แสดงว่าแม่
แม่น้ำหนักไม่ได้
เออ น้ำหนักไม่ได้
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าเหรอ ตายแล้ว โอเค คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็มาดูคลิปหน้าว่าจะทำอะไรกันต่อนะครับ อันนี้ก็สอนวิธีการประกอบเก้าอี้เวลาเราสั่งซื้อของออนไลน์ สามารถสั่งซื้อได้ตามที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผม ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ไม่นอนแล้วดึกแล้วถามจะนอนได้แล้ว เดี๋ยวหัวล้านน่ะไม่นอนหรอก
อืม